เข้าใจไหม งงไหม คนอื่นนะเข้าใจแต่แต่ถ้าแบบ เออ เนี่ย ถ้าเป็นพี่หนูไม่อยากเข้าใจ ไม่อยากทำความเข้าใจด้วย จบ นี่ใช่ไหมใช่ไหมพี่โบใช่ไหมไม่อยากเข้าใจ แล้วก็จะไม่มีวันเข้าใจด้วยทำไมต้องไป พี่คะจะบาดได้เจอพี่โอ้โหพี่เจอเจอ ก็อ๋อก็ดีค่ะ ดียกเว้นยกเว้นพี่อ่ะ <laughs> ยาพูดเล่นเอาละ เดี๋ยวละ เดี๋ยวเดี๋ยวแซวละ พูดเล่นพี่เอกสบันหยอกเล่น วันไหนไม่ได้แกล้งพี่เอกนี่หนูนอนไม่หลับจริงๆนะเนี่ย ไม่อยากคุยกับผม เอ้ย วันนี้นอนหลับแล้ว จริงนะ คือมันต้องมีสักวันอะที่แบบเออถ้าเวลามาไลฟ์อะไรเงี้ย มาขึ้นไลฟ์แล้วพี่เอกมาเงี้ยมันต้องมีสักวันอะมันไม่ได้สักวันดิมันต้องเป็นทุกวันอะ วันไหนไม่แกล้งมันอดไม่ได้จริงคนคนนี้ <laughs> คนคนนี้ โอ้ยแต่ว่ารักนะคะรักเลย จึงหยอกไง เออ ถ้าสมมติว่าถ้าหยอกเนี่ยก็คือแบบขั้นแบบเราสนิทกันกันในแบบขั้นหนึ่งอะ คือสนิทกันกันเยอะอะ ปกติสบายไม่ค่อยแกล้งคนนะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะพี่จี้ ปกติไม่ค่อยแกล้งคนนะนอกจากคนที่แบบไม่ค่อยสนิทหรือว่าไม่ค่อยรู้จักอะหนูจะไม่ค่อยแกล้งหนูจะหนูจะเงียบๆอืม พี่เอกต้องภูมิใจนะ พี่แจ๊คสวัสดีนะคะ พี่ต้องภูมิใจนะ ดีแล้วค่ะสบาย <laughs> ต้องภูมิใจนะ เข้าใจไหม เออ ใช่ไหมพี่โก เห็นไหมปกติตอนเจอสปาแรกๆอ่ะ สบานเป็นคนไงสบานเป็นคนเงียบๆใช่ไหม เออ เห็นปะเห็นปะ ใช่ใช่เห็นไหมเห็นไหม <coughs> ต้องภูมิใจสิ นะแล้วแบบวันนี้เป็นต้นไปอะไร อะไร โน ไม่รู้จักกันได้ไงโอ้โห ทำมาเป็นพูดผมไม่รู้จักกัน ก็คุยกันทุกวันไม่รู้จักกันอะไร เออ ต้องต้องขอบเอ้ยไม่ใช่ดิ หนูรู้จักกับพี่เอกนานแล้ว แต่ว่าตอนนั้นนิสัยไม่ดี ชอบแว้นไม่ชอบจอดเห็นปะ แล้วก็